สวัสดีครับ ผมชื่อนายแทนคุณ หิ้งประดิษฐ์ครับ วันนี้ครับผมจะมาที่ร้านทรัพทวีเครื่องสนามโคกโพธิ์ครับ ผู้บริหารคือเจ๊เนี่ยนะครับ แล้วมีสินค้าอะไรมาบ้างครับ ก็มาเชิญรับชมได้เลยนะครับ ตัวอย่างคือนี่คือหมวกตำรวจนะครับ ต่อมาครับจะเป็นพวกซองปืนนะครับ ด้านปืนซองปืนครับ มีทุกแบบร้านนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นวิทยุสื่อสารมีขายหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นปืนสั้นปืนยาวครับ ก็ร้านนี้ก็มีขายนะครับ ก็สนใจมาร้านนี้ได้เลยนะครับ ครับ แล้วก็ครับมันจะมีพวกของอุปกรณ์สนามก็คือเต็นท์นะครับ เต็นท์แล้วก็อุปกรณ์สนามมีทุกแบบและมีทุกอย่างนะครับ หม้อนี้ครับเป็นหม้อที่ออกแบบไว้อย่างดีครับ ทนนะครับ มีความทนทานนะครับ ของดีหมดเลยครับ ใช้งานง่ายครับ ต่อไปครับจะเป็นเต็นท์ครับ ก็สามารถนอนได้สี่คนนะครับ สี่คนนะครับ ต่อมาครับนี่คือจะเป็นเปลครับ เปลคือนอนได้หนึ่งคนนะ ไม่ใช่นอนได้สองสามคนนะครับ ต่อมาครับนี่คือจะเป็นสำหรับคนที่เหมาะวินเทจนะ ก็สามารถจุของนี้ไว้ได้เลยนะครับ ก็คือไว้สำหรับใส่ของเครื่องของเครื่องใช้นะครับ แต่ในความจริงนี่คือไว้เก็บกระสุนนะครับ ท่านผู้ชมที่บางคนที่ไม่สามารถมาได้ครับ ก็สามารถทักในแชทไลน์ของร้านทรัพทวีเครื่องสนามโคกโพธิ์นะครับ ทางแอดไลน์ตามด้านล่างที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ครับ